เป็นหมายลับในตำนานครับ หมาย ฮองสังข์ครับหมายฮองสังข์วันนี้มาตกปลาที่หมายฮองสังข์ครับ มาถึงดึกหน่อยครับเพราะว่า เพิ่งเลิกจากการทำงาน นู่น เซียนสองเซียนครับไปดูสถานที่ตกปลากดครับ เซียนสองเซียน ไปที่ไหน ถางป่าที่นั่นครับ มาดูครับ ไปที่ไหนก็ถางตรงนั้นครับพอถางเสร็จปลาไม่เข้ากลับบ้านครับ ถางอย่างเดียว เซียนโก้ปลาดับกับปลาเทพปลาใหญ่ครับวันนี้มา หมาย ฮองสังข์ครับฮองสังข์ หมายเด็ดเหมือนกันครับหมายในตำนานเหมือนกัน แต่ก่อนก็ได้เป็นถังสีนู่นนะครับตรงนี้ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ น้ำไหลแรงครับ คลองนี้ก็ มาจากนู่นนะครับบ้านเบน นาโพนู่นนะครับไหลมาจากนู่นแหละครับ ตอนนี้ก็หาจุดตกครับตกที่เป็นน้ำวนนะครับพวกเราจะชอบ ตกที่มันเป็น ตรงน้ำมันวนๆนะครับนี่นะครับ น้ำส่งออกจะไม่ตกน้ำที่มันไหลแรงนะครับ เพราะว่า ใช้ตะกั่วเล็กๆนะครับ ตะกั่วก็ไม่ใหญ่ครับ ตะกั่วเล็กๆอาศัยน้ำวนเอาครับ เราไม่ชอบน้ำแรง เพราะว่าปลาเทพปลาใหญ่ชอบแบบนี้ครับ โอเคไหมช่างใหญ่ เซียนว่าไงโอเควะ ยกนิ้วดูยกนิ้วหน่อย โอ้ครับบอกว่าแก้วแก้ววังสั้นครับ เอาติดตามผลงานนะครับผม ครับ หน้าที่มักตกปลากดนะครับ มือนี้มีหมายมาใหม่มาแนะนำครับ นี่ผลงานครับ มาเบิ้งครับอาจจะบ่ได้หลายครับแต่ว่า โอ้เป่งเป่งเลยครับ ป๊าบโอ้โห นี่ครับ ขออนุญาตโชว์นะครับขออนุญาตโชว์ โอ้โห นี่ อ้าว เอาปลา จับตัวนี้ปลา เอา
เอาเลยเอา
นี่ นี่ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาเทียบกับแขนครับเทียบกับแขน นี่ฉลามแม่น้ำ <laughs> แม่น้ำจืดครับฉลามน้ำจืด
ใหญ่ปะทะใหญ่ครับ
ติดตามชมผลงานได้ครับอีสาน บ้านจานซิตี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม แก้วแก้วแก้ว